วันนี้สะเก็ดข่าวส่งท้ายครับคุณแซนดี้โชว์มาแปะเอาไว้ให้หน้าแฟนเพจสะเก็ดข่าวครับชวนคุณผู้ชมไปฟุตฟิตฟอร์ไฟกันหน่อยครับ มากันที่นี่ครับสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากหรือว่าสน.หัวหมากนี่นะครับ วันนี้คุณตำรวจไม่ได้ออกไปจับโจรไม่ได้ออกไปทำงานจราจรนะครับแต่ว่ามาเป็นนักเรียนครับส่วนครูไม่ใช่ใครที่ไหนน้องคนนี้เลยครับคนที่ยืนอยู่ตรงกลางนี่แหละครับเด็กหญิงนิชาบูลเจริญหรือว่าน้องแซนดี้ครับ เห็นแบบนี้น้องแซนดี้อายุแค่ 11 ขวบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรียนอยู่แค่ชั้นป.6 โรงเรียนอุดมศึกษาแถววังทองหลางนี่แหละครับน้องแซนดี้ได้ก็ให้ความรู้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำศัพท์เรื่องของ grammar เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับเพื่อนอันไหนดูบรรยากาศการแนะนำตัวกับเพื่อนร่วมงานหน่อยครับ โอ้โหเสียงนี่เซ็งแซ่เลยนะครับน้องแซนดี้บอกแบบนี้ไม่ไหวไม่รู้ซ้อมกันยังไงพูดผิดพูดถูกหรือเปล่าไหนมาโชว์หน้าชั้นกันหน่อย ส่วนพี่คนนี้ครับก็บอกว่าฟุตฟิตฟอร์ไฟใช้ได้เป็นเลิศแถมมีเพื่อนร่วมเชียร์ด้วยแบบนี้แต่มาพลาดตกม้าตายตอนจบครับ
Hello. Hello. My name is Sampha Dengsi. I work as police in หัวหมาก Police Station. Hello.
Okay. Yeah.
My name is Chris อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับน้องแซนดี้ครับแหมว่างๆมาสอนพี่ด้วยนะครับอยากจะฟุตฟิตฟอร์ไฟเก่งเหมือนกับพี่ๆตำรวจที่สน.หัวหมากเหมือนกันนะครับ